อีเรียว มันทำอะไรเจ๊ดึกดื่น
บ้านกูกูจะมาตอนไหนก็ได้
มาไหม
มันไล่มึงไง ผู้เช่ารายใหม่อ่ะเขาให้เงินมัดจำกูมาละมึงอ่ะเก็บข้าวของออกจากบ้านกูไปได้เลย
ค่าเช่าครบสี่เดือน รวมที่ยืมแล้วก็ดอกด้วย
มึงขายตัวมาเหรอ
มั้ง
ต่อไปนะ กูไม่ให้มึงติดถึงสี่เดือนแล้วนะแค่เดือนเดียวมึงก็เตรียมเก็บข้าวของออกจากบ้านกูไปได้เลย
มึงจะหาตังค์จริงมึงก็หาได้นี่วะทำไมต้องให้กูทวงบ่อยๆวะ
เรื่องของกู ยุ่งอะไรด้วย
กูเห็นมึงเป็นผู้หญิงนะ
ทำไม จะทำไม
ไม่งั้นกูฆ่ามึงไปแล้ว
ปากแจ๋ว
Real Fake โคตรปลอม ทุกวันจันทร์เวลาสองทุ่มดูได้ที่วิวเท่านั้น
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ